โอเคก็คลิปนี้เป็นคลิปเฉลยปัญหาอ่าเฉลยเกมนะครับว่าเราว่าผมได้ปลากี่ตัวเนาะก็เดี๋ยวมานับ ให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวนับเสร็จจะใส่ถังนี้นะ ชึบชึบชึบ โอเคให้เห็นกระชังให้เห็นถังเลยนะ นับกันให้ดูเลยว่าได้กี่ตัว ได้ไม่เยอะนะครับก็พอได้สนุกสนุกกันไป ก็หนึ่งตัวนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับ หมดแล้ว นะ เก้าตัวนะครับ เลขสวยเลย แต่ถ้าได้สักสามสิบนี่จะสวยมาก พอดีมันได้แค่นี้นะครับ ก็ โอเคครับใครตอบถูกก็รอรับรางวัลเนาะ โอเคก็คลิปเฉลยเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ